คุณหมู
ควยกูตายคนแรกเลย
ตายคนที่เท่าไหร่ไม่รู้
ไอ้สัตว์
แม่งพี่หมูแม่งต่อยตีเดียวเลยเห็นเลย
โจเข้ามาจะเข้า
พี่คิม
ยายมอนยาย
กำลังไปร่วม
ชนะ
ไปร่วมพันธมิตรกับ เอ จี เจ็ด โดนต่อยตาย
เฮียกูสามหมอบเนียนๆพอนุพงษ์แม่งเดินมาต่อยกูด่า
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่นัดพี่โดนหาพี่โดนแทงข้างหลังอ่ะเหี้ยเจ็บที่ไหนเลย
กูคงรอด
เวนเนี่ยดัก
เซิร์ฟสองสามคนเลย
โจต่อโจต่อไอ้เหี้ย
เก้าเก้าพี่แบงค์
แม่ง
กูหมอบอยู่ที่พื้นโจ
โอ้ยสัตว์
ตัดตายเลยเหี้ย เติมอะไร
ไอ้เหี้ย
โจไอ้ยศกู
เออมามาไป ยิงกันเองเลยสัตว์
ไม่ไม่ไม่ยิงมันยิงมัน
เสียงปืนนี่กูยิงมาเลยสัตว์เอาเมืองไง
ไอ้คนนอนไอ้คนนอนตีตีไม่แต่คนไอ้คนนั่งไงอ่ะต่อยหัวอย่างเดียวอ่ะ
อีกาอีกาอีกาเดี๋ยวฟังเสียงพี่แป๊บนึงครับฟัง
ไอ้เหี้ยต่อยกูทำไม
ฟังฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
โอเคนะกิจกรรมตรงนี้จบลงละก็คือตรงนี้ก็คือ เอ ที เจ็ด นะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อพี่มาด้วยโอเคนะครับผมก็จะมี ตรงนี้นะ เวลาอ่ะ เอ่อเที่ยงคืนตรงเดี๋ยวจะมีไม่เที่ยงคืนเลย ห้าทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกรอบนึง
เย้
พี่รอนมาพี่รอนมา
เก็บของเก็บของยิงได้เฮ้ยไปด้วยกันดิไปด้วยกันรอด้วยรอด้วย
ไปด้วยกันลุกคนก่อนดิเฮ้ยลุก
รวมกันบ้านขาบ้านสองชั้นบ้านสองชั้นรวมกันบ้านสองชั้น
มันจะได้ลุกตัวต่อยได้เก็บอีดิ
เก้าเก้า
เออ มึงอยู่กันหมดอยู่กันแบบบ้านสองชั้นทุกคน
ไอ้เหี้ย
ต่อยผีก่อนต่อยผีก่อนดิต่อยผีก่อนดิ
คนละตัว คนละตัวดิเออ
เอาเพชรมาเอาของคืน
เมื่อกี้สั่งแว่นแม่งผมเอาไปเลยนะ
กูได้ปืน
ไล่เก็บของเก็บของใช้เก็บของใช้
เฮ้ยตำรวจมีคนตำรวจมีคน
ได้ใส่กาอะไร
ของเก็บของไปหาของใช้ดิเร็ว
ตะโจตะโจ
ฮะ
ผมรู้สึกว่าผมจะ
อะไรนะ
ใส่เนียนเลย
ใครตายใครตาย
ในอู่ในตำรวจ
ไอ้บอมอะไรเนี่ยต่อยผมบอมเบอีเลย ต่อยไหมวะ
เฮ้ยกูได้ยา เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงยิงกูแทงโอเคป่ะ
อันนั้น
ไปไหน
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มโจ๊ก
เดี๋ยวเข้ามาแล้วบอลแต่
ตำรวจตำรวจเขาบอกตำรวจมีคนน่ะ
ข้างหน้ามี
ไป
คนไม่รู้
ใส่กา
แม่ตำรวจ
ไป
เฮ้ยใครมียาบ้าง
ผมหา
เซิร์ฟเก้า
เทปกูได้ก็เทปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาก็เทปปิดปาก
ศูนย์ศูนย์เก้า
ไอ้เหี้ยอันล่าง
ไอ้ผีไล่
เดียวเฮ้ยเฮ้ยมันยิงแล้วมันจะยิงแล้วลูกสองไง
เฮ้ยไปดิตำรวจเร็ว
ตำรวจมีปืน
เร็วไอ้ตำรวจเว้ย
ไม่เซมี่อะไร
มาต่อยเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คนเดียวคนเดียวตำรวจนี่ตำรวจสองคนเหี้ยสองคนไอ้เหี้ยลูกมันเซมี่เซมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ต stamina อยู่
ตำรวจตำรวจหน้าไฟมันมาหน้าไฟแล้วมาหน้าไฟแล้ว
ตบมาเลยพี่
ไป
ต่อยเต็มตัวชักปืนชักปืน
ไอดี
อะไรพี่เจ็ดสิบ
อ่า
พี่มามาแล้วหน้าไฟไว้หน้า
มันมาแล้ว
เฮ้ยปืนเดี๋ยวพี่ยิงก็ได้ปืนเดี๋ยวพี่ยิงปืนเดี๋ยวพี่ยิงให้มาต่อยให้มาต่อยรอมาต่อยนะ
โอ้สไน
เฮ้ยวิ่งต่อยเลยเหี้ย
ยิงมีสไนด้วยไอ้สัตว์
ต่อยเลยเว้ย
ไปดิเฮ้ยไปดิเฮ้ยมีของหน้ามีของหน้าเก็บเก็บ
ต่อยมันต่อยมันเราเยอะ
เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรพี่เซิร์ฟอะไร
ตาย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 
เฮ้ยใครก็ได้ถ่ายคลิปเป็นคนนี้
ช็อตช็อต
เฮ้ยพี่เซิร์ฟอะไร
คลิปไว้ดิหนุ่มดิ
L S V D มาวะ
ขอด้วยขอด้วย
เซิร์ฟอะไรครับ
หน้า
เซิร์ฟอะไร
L S V D มา
ฮัลโหลเซิร์ฟเก้าเหรอ
ไอ้เหี้ยฟุกสาดเอามากันเดียว
ลงมาลงมาลงมาเคลียร์เมือง
ไอ้เหี้ยแม่งด่าเราเว้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยไปดูมันขนาดนั้นมันไม่ด่ามันไม่แปลกหรอก
ไปหาคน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 
ไปขอเวนเดตหน่อยถ้ามีเวนเดตห้องยูที่เจ็บ
ใครตายบ้างแม่เมื่อกี้
มีเวนเดตไหมมิก
ไม่มีไม่มี
เป็นไงแบงค์คอสโบผมแม่นเปล่าคอสโบผมแม่นเปล่าอ๋อเหี้ย
คนอยู่หน้าโพสต์หรือเปล่า คนอยู่หน้าโพสต์ผีวิ่งไล่น่ะ
ไปดิเฮ้ยคนหน้าโพสต์มาเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมารวมกันก่อนมารวมกันก่อนอย่าเพิ่งไปนะใครน่ะ
เอาเอาเวนเดตที่ใครเวนเดตมายิบเราอะ
เรียงกันเป็นหน้ากระดานนี่
ใครมาสามแยกวะเนี่ย
เขาก็มาตัวเปล่าทุกคนจะมีอะไร
ป่วยกูตายเลยเหี้ย
ขี่แม่งนกตายก่อนเลยอ่ะ
ป้องกูจะไปตุยหลังมันไอ้เหี้ยเขาจะไปเข้าไปต่อยหลังมันเลย
ไม่ใช่คน
บนเขาเฮ้ยไปแม่งเลยบนเขาบนเขาเฮ้ยไปดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ข่าออกมาพี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวศพไอ้เอ็มสี่เซมิมีแม็กเอสองมาขอเด็กใครเก็บไป
อยู่ให้ผมเนี่ย
อยู่ไหนวะตายไหน
เนี่ยคุณเลี้ยวเนี่ย
พานมองหน่อยพี่เบนซ์พานมอง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็วเร็วขึ้นมาบนเขาเลยพี่
โอ้ใครอยู่ข้างหลังเนี่ยวิ่งทำไม
ไปดิเฮ้ยไปดิวิ่งวิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นเขา
โอ้ยพี่เบนซ์
โอ้ยหม่ำเลยวะ
เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาให้หมดเร็ว
มึงมาสู้กูสับมันพี่แบงค์สับมัน
เขาขึ้นเขาครับขึ้นเขา
เรื่องเงินเรื่องง่าย
เร็ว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 ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
แต่กูอยากจะมีแบบ
เก็บสเตมิน่า
ซีแม็กจะการยิงให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันก่อนอยู่หน้ากระดาน
เฮ้ยใครมีปืนสตาร์ไหนกันมาผมมีแม็กสามสิบสามแม็กอะใครมีปืนสตาร์ไหนเนี่ย
ไอ้ตา
กูมีแต่กูไม่ให้
ตาเยอะมากมึงอ่ะ
อะไรนะ
มีปืนได้ไงอ่ะ
มีปืนแต่ไม่มีลูกไอ้สัตว์
เนี่ยหน้ากระดานลุยแบบบางระจันเลย
ไอคนไอคนมีปืนก็ไม่มีลูกไอคนมีลูกก็ไม่มีปืนเนาะ
กูมีลูกเนี่ยไม่มีปืน
กูมี พี เก้าสิบ นะใครมีลูก พี เก้าสิบ นะ
สรุปเราเป็น
โอ้ยต่อยคือไหมเอาไอ้เหี้ยโอ้โหตอมต่อยผม
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยเดินเดินเดินเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งวิ่งเดินเดิน
เดินก่อนชาร์จเต็มหน้าอย่าอย่าอย่า
เราดักซุ่มพี่เวลามันวิ่งมาเราก็ลุมเลย
เห็นไหมข้างบนเห็นไหม
ตัวที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเสียงตีน
อุ้ย
มีอะไร
ถ้ายิงอยู่แล้วเจอ
เจอ เอ เค เอ็ม
บ้า
เบเซอร์แล้วก็พวกยา
กระเป๋ามีไหม
ยังพร้อมยัง
เฮียทำไมตอน
เจอของ
ไม่เยอะอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยมีปืนสองกระบอกใครไม่มีปืนใครไม่มีปืน
โค้งโค้งโค้ง
ไหนโค้งไหน
นี่นี่นี่เอาไปกระบอกนึงเดี๋ยวอันนี้กระบอกนึงมีปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
มึงใช้ เอ พี ดี ได้ไงวะ
ข้างหน้าอีกสองกระบอกนะวางข้างล่าง
บริเกตแฮน
ข้างล่างสองกระบอก เอ็ม ซี เซมิ
กี่อัน
แล้วเจอปืนแล้วเจอปืนแล้ว
เฮ้ยนักมีกระสุนไงไอ้เหี้ย
มีมีกระสุนมีกระสุน
ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ รู้สึกจะสองอันนะ
ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเหรอ
ไงบนเขาอ่ะ
แบนเดดห้า
ไหนใช่เหรอ
แฮนเชส
กล้อง
เอาพี่โจไปไหนเนี่ยพี่โจ
ไอ้เชี่ยตา
แฮนเชสแต่พี่ขวา
นัดนัดนี่กระสุนมาแม็กนึงนัด
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยคุณโจ
แล้วก็เกาะครับ
ปืนมาเลย
มันไม่เนี่ย
ปืนนะ
มันไม่เนี่ย
User disconnected from your channel.
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ
แล้วก็กล้องส่องทางไกลครับ
อัดมองกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แต่ละคนนั่งเหมือนลูกไก่เลย
เอาเอา
เก็บกล่องได้
เอ้ยผมไม่มีหมวกขอโทษ
เฮ้ยของไอ้เหี้ยของ
แค่นี้แหละครับ
ของ
ใครเดินไอ้แฮกเกอร์ก็ได้คนยิงยิงเลย
ตายตาย
ตายตายลูกตี
ไอ้นี่คนนี้คนนี้คนนี้
คนมีปืนลุยคนมีปืนลุย
เก็บกัน
อยู่ไหนมีมีไซก้าอยู่ไหน
เพนคิลเลอร์เจ็ดอัน
เพื่อนเราล้มเพื่อนเราล้มแม่ง
ที่กินไปไหนไปกินเลย
ตายไหมตายไหมเก็บของเก็บของเร็ว
ยิงเขาไปเล่นตองโฮ
ไอ้เหี้ยกูได้สกาไนท์เฉยเลยไอ้สัตว์
โอ้เพื่อนดูดโคตรไว
ไปเล่นในตองโฮแม่งยึด
ไอ้เหี้ย
เลยอ่ะ
ตีนะเว้ยเอามาดิ
เฮ้ยอนุญาตให้รูดอนุญาตให้รูด
ไอ้เหี้ยไม่มีเพื่อนเก็บเลย
ไปไปไปเล่น
แบงค์แบงค์มีปืนเปล่าปืนหน่อย
ไม่ให้
มี
ตุดมึงแบ่งเด็กมาตุด
แม็กมา
เมียเดียว
โจโจ
เด็กอันเดียวเลยนะ
ไหน
ใคร
ตอบตอบมา
ใครอยากได้
มีเดียวปั๊มไปแล้ว
ฆ่าคนตายไป
ใครจะเอาใครจะเอามา
สามแยก
โอ้แล้วแม็กบินเลย
เฮ้ยพร้อมยังเฮ้ยพร้อมยัง
แบงค์มียาเยอะแบงค์
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยใครเก็บสกากูไปวะไอ้สัส
โอ้ยจุดเกิด เอ็ม เอ็ม เต็มเลย
เฮ้ยจุดเกิด เอ็ม เอ็ม เว้ย
ไปนะตายนะ
ใครเก็บสกากูไป
กูอยู่ที่กู
ไอ้สัตว์
แลกกับแม็กไงแลกกับแม็กไงเพื่อน
เฮ้ยใครใช้ฮันนี่
แล้วก็ใครเก็บกล่องเขียวไปวะโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ได้เก็บเก็บแค่สกา
ใครอยากได้ปืนมาสามแยกเว้ยใครอยากได้ปืนมาสามแยกเว้ย
เขียวไปเว้ย
ฆ่ามาหนึ่งศพ
เสียงตีนั่งฟังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใครเก็บ เอ็ม เจ็ด
เฮ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ยใครวิ่งไประเบิดระเบิดเฮ้ยนั่นน่ะอืมโอ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยใครมีเป็นเด็กเขียวบ้างวะเลือดไหลอ่ะ
อยู่ตรงไหนพี่
ไอ้ไอ้คนอัดโดนเต็มๆเลยเหี้ย
กูก็โดนไอ้สัตว์
เด็กเขียวบ้างใครมีเด็กเขียวบ้าง
นูมีนูมี
เอายามเลยนะใครไปเหี้ย
มาดีมาดีมาดีเร็ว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 ถ่ายรูปหน่อย
เห็นไอ้โรใช่ไหมมึง
ไม่ใช่
เอาตายเฮ้ยเพื่อนตาย
เพื่อนตาย
ไปดิไปดิเฮ้ย
ตายเก็บของแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยดู
ตรงไหนวะตรงไหน
ไหนเพื่อน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
หลังต้นไม้บอกว่าเจอคนตายวิ่งเลย
ตัวมันตัวมัน
เฮ้ยยังกูสา
ตายคนเกินเป็นลุมเป็นลุม
เฮ้ยลุมลุมล้อมเลยล้อมเลย
ต
ายตาย
ลุมคนเกินลุมคนเกิน
ล้อมล้อมลุมลุมลุม
ต่อยเลยลุม
เอาดิกล้ายิงเปล่าจัด
เฮ้ยเดี๋ยวโดนกันเองเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกันเอง
ตายตายตาย
โอ้ยเหี้ยแรง
ไอ้เหี้ยเลยกูดูไหนวะ
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงยิงฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้นตามมา
ยิงอ่ะไม่อ่ะ
ไปตามมาตามมาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยใครถ่ายคลิปได้ถ่ายคลิปดิ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยใครยิงกูไอ้เหี้ย
ตำรวจมีแต่ง
ต้องตามแล้วไปสามแยก
เฮ้ยใครมียาวมาเลือดไหล
สามแยกเต็มเลย
สามแยก
เลือดไหล
สามแยกไว้
ลุยลุยแต่คนเดียวเนี่ยโหดใจ
มึงยิงตายเลย
ใครเกิดวะน่ะใครเกิดหินอ่ะวิ่งลงมาดิ
ต่อยมัน
เอาใครอยู่ตรงนั้นมาน่ะ
ต่อยมัน ต่อยมัน
อยู่หน้ากูไอ้แบงค์มา
โอ้ยวิ่งวิ่งมาเป็นกองทัพเลย
เอาคุณหมูนี่คุณหมูมียาเป็นเด็กเขียวป่ะ
เฮ้ยสามแยกวิ่งมาหาเราแล้วนะสามพวกสามแยกวิ่งมาหาเราแล้ว
คุณหมู
โอ้ยกูเลือดไหลจะตายแล้วเนี่ยพี่
ไอ้ผมเตยให้มันไหลจะได้ตายไป
เฮ้ยมันมีคอสโบด้วยแค่สามแยก
ไอ้พวกสามแยกวิ่งมาหาเราแล้ว
โบ
เก็บมีดไว้ครับ
ตาย
ไหนใครยิงปืน
นั้นนั้นเป็นเดทเป็นเดทนะ
ไม่มีพี่โจผมไม่มียาพี่
อ่ะไม่มีเดทเนี่ย
เสียงตีนเสียงอะไร
สามแยกเลยสามแยกบานเลยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปเจอสามแยกเจอสามแยก
ติดเกมติดนี่ใครเก็บ
โอ้เก็บไม่ได้เลยเฮีย
สามแยกสามแยกเลย
เอ้ยใต้เขามีคนใต้เขามีคนใต้เขามีคน
เก็บเอาวิ่งวิ่งวิ่งรูทของดีกว่าเหี้ย
เพื่อนเพื่อนต้นไม้พรุ่งนี้
เพื่อนดิคนที่ยังไม่มีปืนอ่ะนี่มันวันรูทเดย์นี่หว่า
ไปแล้วน่ะปืนอ่ะ
วันนี้รูทครับวันนี้รูท
อยากได้ยามากกว่าปืนอีกอ่ะไม่มียา
และสไนรู้ได้
ชินชินอยู่ไหนมันเด่นมีเปล่า
เอาเด้งเฉยเลยครับ
เฮ้ยเหี้ยสามแยก
ไหนชิ้น
ฮิตเหรอวะ
ในพุ่มนี้ในพุ่มนี้
เลยชิ้น
เหี้ยใคร
ในพุ่มในพุ่ม
พุ่มไหนวะ
ดอกข้างหลังชิ้นข้างหลัง
ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเก็บเลยเก็บเลย
นี่มันกองทัพยาจกนี่หว่า
เข้มรู้ดีเองมาเลยเหรอ
เนี่ยเอฟดีมาจากไหนวะ
เอฟดียิงมันได้มาเมื่อกี้
งูมันอยู่ข้างบนจุดเกิดสองจุดเกิดสอง
ไปจุดเกิดสองวิ่งขึ้นไป
ถ้าเกิดพวกเราลงตัวเปล่าแล้วเก่งขนาดนี้แม่งลงตัวเปล่าเรื่อยดีกว่าเฮ้ย
เออ
นี่มาพร้อมตายพร้อมตาย
บึ้มเสิร์ฟโอ้ลงตัวเปล่าแม่งกล้าบวกอ่ะบอกตรง
งูนี่ขึ้นเจ๊โซแล้ว
ไอ้เหี้ยจากมามามีแต่หมัดไอ้สัส
ไปเอ็มเอ็มดีกว่าไปข้ามไปเอ็มเอ็มไป
กูนี่สการไหนเลย
ไม่พอเรามีของเราจะไม่กล้าวิ่งกันแน่อันนี้มีของวิ่งอย่างเดียววิ่งตรง
ตัวสองตัวฟังหนีข้างบนบน
เอ๊ะมึงคิดดูดิวิ่งทีสามสิบคน นะ
User left your channel.
มันจะยิงตายแล้ว
ไม่มียาผมโอ้ไม่มียาเลย
ใครไม่มียาหรอกเก็บไว้หมด
เว้ยเฮียเลยตัวเลย กูว่าเป็นดักยิงเราฟรีหรือเปล่าวะ
กล้ายิงกล้าดูเดินให้มันเห็นเนี่ยเดินให้มันเห็นจับ
ชี้ชี้นัตตี้เลยดิ
ไปลุยเลยไปให้พวกเราลุยเลย
ลุยลุย
เลย
เลยเลยตาย
ชาร์จ stamina ก่อนดิ
หน้ากระดานให้หน้ากระดานหน้ากระดาน
เดินเดินยิงเลยนะเดินยิงเลย
หน้ากระดานหน้ากระดาน
ไปฉายน้องเลยไปฉาย
สองได้
ไปไปสองหน้าไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโล้นไอ้สัตว์ใครล่อสเตลวะ
เฮ้ยมันจะขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมันกล้ายิงก็ได้ไอ้สัตว์
ดิดละมั้ง
ไม่ได้ตาย
ตาย
เดี๋ยว เอ็น วี บี
พี่ไม่ได้เขียวบ้างจะตายหาแล้ว
ขอขอ
ดิ้นเหรอมันดิ้นเหรอ
แม่งดิดว่ะเฮีย
แม่งนี่เว้ย
มาอย่างนี้ไม่ดิด
อุ้ยมองไม่เห็นมืดมืด
เอ็มเอ็ม
เอาไงวะอุ้ยซื้อแปดสิบคน เอ็ม เอ็ม ไป เอ็ม เอ็ม ไป เอ็ม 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 เอ็ม
สามแยกเกิด
ว่าว่าเสร็จรอบนี้ก็
วิ่งนำหน้า
ไปยีไปยิงเนี่ยเย้
ปีแล้วนี่เราไม่ได้
เฮ้ยฮันเตอร์ไอ้กูเกิลขอไปในเขียวหน่อยดิข้างหลังตุยตูดตุยตูดทิ้งไว้หน่อยเลือดไหล
โน้มียาไหม
ขอบคุณครับ
มีมีไหน
ไหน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 คนเดียวเนี่ยหัวโล้นเนี่ยเห็นไหมนอก
อ่าพี่แบ๊พี่เบนซ์ไม่มีพี่เบนซ์สามแยกแล้ว
ไปไปสามแยก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดอยู่เนี่ย
เออไปขอที่ชิ้นนี่ชิ้น
โล้นอ่ะ
เซิร์ฟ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 
เซิร์ฟเก้าลงตัวเปล่า
เฮ้ยคนเกิดไอ้เหี้ยขวามือคนเกิดนี่
เซิร์ฟแล้วเซิร์ฟ
ลุมลุม
เลย
ตัวเปล่าตัวเปล่าลงตัวเปล่า
มัน
ไอ้มันชิงชิงนะเว้ย
นุนุนุนัตตี้
พี่พี่กิมเซิร์ฟอะไรพี่เก้าลงตัวเปล่าแล้วหมดเลยเนี่ย
เห็นยังกลัวยัง
ไปต่อย
กลัวไอ้สัตว์วะกลัวไอ้เหี้ย
นุนุปั๊มยาหน่อยยาป่ะ
อ้าวลูกสับมาไม่ใครไม่รู้อะไรคน
ไม่หายนิดเลย
ไปไปต่อ
แม่งแม่งแม่งหันมาดูดิดเลยสัตว์
พี่คิม
ว่า
ลูกค้าไม่สั่งปืนผมสี่ร้อยกระบอกสกาไข่
มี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 
เอาไปลงสตองโฮอ่ะ
มามาเอากูได้กูมีกูมี
เอ้ยพิซซ่าเกิดพิซซ่าเกิด
เฮ้ย เจอของ เอ็ม โฟร์ ซี
จ้าเกิด
ยาแบบไหนบอกผมมายาแบบไหนไม่เอา
จ้าเกิดข้ามเลยข้าม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งแล้ว
ตายจัด
ไอสัตว์กูมีเนวกัน
เอาดิ
วิ่งหนีแล้ว
เอาแล้ว
ดูดูดู
เออใครไม่มีปืนอ่ะให้คนไม่มีปืนอย่าอย่าอย่า
ดูแขนนี่อะไรวะ
ดิ สัตว์เนี่ยปุ่งอีกา
ดูไว้ไอ้สัตว์
ดูไว้ปุ่งอีกาเหี้ย
ขอบคุณครับ
ไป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 เฮ้ยยิงเล่นดิแม็กอะ
ไอ้เหี้ยไม่งไม่ตายสักคนเลยวะเหี้ยเราอะ
ผมจะตายแล้วว่ะพี่เฮ้ยใครมี
โจ๊กไหนตายนี่กูฆ่าให้โจ๊กเอ้ย
ยาบ้างวะ ไม่เป็นไร
ตุยตูดผมอยากใช้
ใครมียาบ้าง
เบนซ์นำเบน
เบน
เบนนำดิเบนมีไฟฉาย
นำดิไฟฉายหน่อยไอ้สัตว์
กูอยากจะบอกกูเปิดแกมมาไม่ได้เลยเหี้ยคอมอะไร
พี่เบนซ์อันดับอะไร
มีไหนมีไหน นัดเชิญกูด้วย ห้าเอ็ดห้าเอ็ดนัด
ทำไมตอนนี้เราเดินอย่างกับมดเลยเนี่ย
ห้าแปดห้าแปด
ควยเลือดไหลสติมิน่าหลดฮะอะไรนะ
แต่ก่อนแล้วหน้านี้เราใส่เกาะเท่านั้นแหละ
เสียงตีนเหี้ย
สามแยกตีนสามแยก
เออเสียงตีนมันดังจึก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 อ่ะมันดังจึก
สามแยกเฮ้ยสามแยกสามแยก
เยอะไหมเยอะไหม
แยกสามแยก
ตัวเดียวตัวเดียวมึงก็ไม่ต้องมาถาม
ไม่เอาตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่ปาระเบิดมาสาม
คือระเบิดเอาไว้ปา
เลยอ่ะระเบิดสามลูกอะตายห่าทั้งวง
ไอพี่คนที่ชื่อวูวูนี่ผมยิงทิ้งได้ไหม
User left your channel.
เฮ้ยเฮ้ยใครยิง
อย่างนั้นเลยนะเจม
ใครยิงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย
สามแยกสามแยก
เออหนู
เฮ้ยพี่คิมเมาลั่นพี่คิมเมาลั่น
เฮ้ยเราต้องตามเราต้องตามไปฉายเลยเพราะว่าไปฉายคือ
โน่โน่โน่ฆ่าดิโน่ฆ่าดิ
กูอยู่หลังมึง
ไปแล้ว
ไปแล้วยิงแม่งไง
ในเมืองมี
แน่
เฮ้ยนั่นหลังเราหลังเราหลังเราเฮ้ยหลังเราแตก
เอาหลบหลบทาง
เก็บของเก็บของแล้วเก็บของเก็บของเก็บของยิงหัวหน่อยยิงหัวหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไอ้นี่มีคนมีคนมีคน
วิ่งไป
เฮ้ยใครไม่มีปืน
เฮ้ยอุ้ย เอ็ม โฟร์ เฮ้ย เอ็ม โฟร์ ยิง
จุดเกิดพิซซ่าจุดพิซซ่าลุมลุม
เกิดพิซซ่า
ไอ้พิซซ่ากูมีสกาไนท์ไปเก็บไปเก็บศพกู
มียา
เฮ้ยขอกระสุนเลขที่เจ็ดดิตุยตูดขอกระสุนเลขที่เจ็ด
ไอ้ศพกูมีสกาไนท์เก็บ
บันไดเลยบันได
แป๊บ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 
โน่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 เจ้าหนูไม่เจ็ดเหรอเอาไปให้ให้เอาไป
เก็บเก็บ
เฮ้ยขอขอใช้ฮันนี่ได้ป่ะใครมีฮันนี่บ้าง
เขาแค่ไหนตัวใดซี่อ่ะ
เออกดจอแล้ว
เอาใครเก็บสตาร์วะชินเหรอ
แป๊บนึงไงกิจกรรม
ตายไหมตายไหม
ตายตายตาย
ไม่เหลือไอ้สัตว์
ขอเป็นเขียว
เฮ้ยขอปืนขอปืนไม่มีปืนใช่แล้ว
ขอยาขอยาไม่ได้เขียว
เป็นเขียวไม่มี
ปืนแล้วมึง
แม่งเลยไปไหนหมดวะเนี่ยของ
ไม่ได้เขียวบ้างวะ
ใครใครไม่มีปืนปืนไอ้แมวไอ้แมวปืนไหม
สามแยกเกิดสามแยกเกิด
เฮ้ยสามแยกเกิดสามแยก
ยิงไม่มีตัวเลยใครมีสีเขียว
เฮ้ยสามแยกวิ่งข้ามมาแล้วสามแยกมันข้ามยิงหน่อย
แม็ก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 ด้วยแมวแม็กแม็กเถื่อนเลย
แตกแตกแตก
แตกไอ้เหี้ยคนเป็น
คนเดิมเลยสัตว์คนเดิมเลยเหี้ย
ฮะ
แต่ละก้อนคนเดิมเนี่ย
คนเดิม
User joined your channel.
โอ้มึงตายสัตว์ไก่
ไอ้พารากอนตัวเดิม
เปลี่ยนเซิร์ฟไหม
ไม่ใช้
เหี้ย
เฮ้ยไม่ไปใจไม่ไปใจไม่ไปใจจริงๆเลย
ใครใครไม่มีแม็กอีกใครไม่มีแม็กกูมีแม็ก
ไม่มียาพี่ผมไม่มียา
มีแม็ก
ไม่มียา
เออแป๊บแป๊บมันบอก
แป๊บ
ไม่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 มันมามันไม่มาหรอกมันมาตัวเดียวแม่เอาเพื่อน
แป๊บ
ไม่
ตามพวก
มันจะระเบิดมาปาตาเลียวมันจะระเบิดมาปาไหม
เราเล่นแบบ
ระเบิดมาปาหายหมดเลยนะเว้ย
เฮ้ยเรายืนตรงเนี้ยที่สามแยกมันเห็นด้วยมันกลัวยืนตรงเนี้ยเปิดไฟยืนตรงเนี้ยจัดให้เปิดไฟส่องไว้เปิดไฟส่องไว้
เดี๋ยวรอไอ้การเดียนเห็นมันบอกแป๊บแป๊บอะอย่างเข้ามา
ไม่ไม่เปิดไว้ให้มันเกิด
เอาพวกเราเยอะครับผม
คืออยู่กลางไง
ถ่ายรูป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 
เฮ้ยเฮ้ย
เ
เฮ้ยเดี๋ยวยิง
เฮ้ยคนมีคนยิงมีคนยิง
ตายตายอุ้ยเงี้ยเลยพออีมาตายสัตว์
โอ้โหแล้วยิงกูทำไมเนี่ย
ใครยิงวะเนี่ยโมโม
ใครยิงกันเองใส่เลย
ใครยิงอ่ะ
กูโดนเลือดไหลตายเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนยิง
ใครชื่อ
มีคนยิง
ใครชื่อเอ้าอะไรวะ
เนี่ยต่อยกันทำไมเนี่ยไอ้มิ
เอาเรื่องให้หน่อย
ผมต่อยอะไรผมไม่ได้ต่อย
เวตาย
แป๊บมึงยิงกันคุยเลยเนี่ยแป๊บ
เลือดเลือดให้ผมหน่อยใครมีได้บ้าง
ใครไม่ปืนมาให้
สามแยกเกิดตัวนึงนะสามแยกกดตัวนึง
ผม
อะไรนะ
ขอขอแม็กหน่อย
แม็กอะไรพี่โจตาไหนกับพี่
เออมีวะ
มาดิพี่มามาไหนพี่
เอาตัวเราคนแล้ว
พี่พี่โจมองไม่เห็นเลย
มีคนเกิดนี่ไง
มีการรอบสเตลกันแน่นอน
ไม่รู้กูยิงเพื่อนตาย
กูขอยากูขอยากูยิงตาย
ยาลงมาลงมายาไปปากรอนั่นแหละยาไปปาก
ชินชินมีแม็กก็ชิน
ดินนะมึงเติมไม่ได้แล้ว
อนุพงศ์เก็บไปแล้ว
เฮ้ยสามแยกสองเกิดสามแยก
เก็บยาทำไมอ่ะเฮ้ย
ตามมาอนุพงศ์
เกิดชินเอาปืนมาชินเอาปืนมาเอาปืนมา
ใครอยู่บนหินนะใครอยู่บนหินนะ
กูกูกูไอ้เหี้ยรอบสเตล
ตอนนี้ตัวนี้ตัวเปล่าอยู่
ตาย
อ๋อตอนนี้เกมเกมอยู่อ่ะเดี๋ยวลงแล้วบอกนะคุณจะซิกลง
ขึ้นแต่งตัวดี
นัดนัดนัดเอาแม็กนะ
ยังเอายังพอยัง
ข้างหลัง
โอ้ใครเก็บฮันนี่ไม่ได้เนี่ยมาคืนหน่อยเถอะ
ตักอะไรใครใคร
พิมมีแม็กอยู่เอาปะพิมไม่ได้ใช้สไน
อันนี้กับแม็กหกสิบเมื่อกี้สมรู้ว่าว่าแม่งโดนรูท
แม็กอะไรนะแม็กอะไร
ไม่ตายอ่ะ เอส พี หก
เฮ้ย
วิงเชสเตอร์วิงเชสเตอร์เจ้าบอกนะ
เฮ้ยมีเอ้ยรู้ว่าใครเข้ามาทุบเลย
เอายังไปยังเรา
ใส่ไปคนหนึ่งอ่ะ
จะเลิกยังอ่ะเลิกเลยป่ะ
ไปดีๆยัง
ไปยิงดีๆกันปะ
ไปไปยิงดีๆงั้นเราก็ล้างตัวโดยการฆ่ากันเอง
อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มกิจกรรม
นี่นี่
ห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเขาบอกมีกิจกรรมอีกรอบเนี่ย
ก็ไปยิงรอบนึง
ไปยิงรอบนึงโดโดของมันเลย
พี่รอน
ตูนะไปไปไป
เราต้องยิงกันเองป่ะรอบเนี้ย
แล้วแต่ความชอบเนี่ย
ร้อน
โอ้ยเฮ้ยมันลอกกูคนแรกเลยเว้ย
พี่รอนไม่อยู่เลยพี่
มีคนเกิด
คนเกิด
เอาแคนเดิมนี่หว่า
ลุมล้อมไว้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 เอาไป
เอาเฮ้ยเหี้ยยิงเพื่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหของเต็มเลยโดนรูดหมดละได้ได้ได้
เฮ้ยล้อมันล้อมันอย่าให้มันเก็บของเก็บของเพื่อนก่อนเดี๋ยวมันเก็บมา
ไอ้ยิงคนบ้า
ถ้าพวกเราตาย
ไปนอน
เฮ้ยสามแยกสองเกิดสามแยกสองเกิดอ้าว
ปานผมอ่ะตีผมเนี่ย
พี่คิมกบฏว่ะ
เฮ้ยพารากอนนี่หว่ากูไม่ยิง
หลังพวกมึงมาเกือบตายแล้วเนี่ย
สามแยกสอง
ได้ของมันของของแรก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมีใครถ่ายคลิปไหมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แบบไม่ไฟก็เห็นหน้าเนี้ย
อะไรเนี่ยตี้โอ้ย
อ๋อ
เอาใครตาย
ปะปะ